ง มารับความรู้ แล้วก็รับการถ่ายทอด การที่เราศรัทธาบูชาครูบาอาจารย์องค์ไหนของเรานะ และได้นำไปใช้ไปปฏิบัติตน วันนี้ใครคิดว่าเราได้ประโยชน์ตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไรบ้าง นุ้ย
วันนี้ได้มาตั้งแต่เช้าก็คือได้ได้ถ่ายพลังด้านลบออกไปนี่คือคือประเด็นแรกเลย
อืม
คือได้ได้ได้เรียนรู้พลังจักระแต่ละจุดว่ามีความสำคัญยังไง
อืม
แล้วก็มีด้านบวกด้านลบยังไง
อืม
แล้วก็เรียนนาฏลีลาก็ได้ถ่ายพลังออก ก็คือดีจากสมองปลอดโปร่งโล่งดี
อืม คุ้มไหมอะกับการมา
คุ้ม
รู้ยังไงว่าปีที่แล้วเราไม่ได้มานะ
เจ้าค่ะ
มันจำเป็นไหม
จำเป็นเจ้าค่ะ
จำเป็นกับการที่เราต้องเรียนรู้ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าเราขาดไปเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
เจ้าค่ะ
เราก็จะไม่รู้ท่า ถึงเราจะดูในคลิปอะเราก็ได้แต่ทำตาม แต่เราก็ไม่เข้าใจในว่าการการที่เขาจะทำยังไง ไม่เหมือนกับการที่เรามาอบรมฝึกเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมลูก
มีพลัง
มีพลังมากกว่าใช่ไหมเข้าใจแล้วนะ อะสลัมมี่
เอ่อวันนี้ก็ได้เหมือนขัดเกลาจิต
อืม
เอ่อให้ดีขึ้นนะคะตลอดเวลาแล้วก็เหมือนถ้าถ้าเราอยากขับรถเก่งเราก็ต้องฝึก
ต้องฝึกหัดบ่อย
ค่ะ บ่อยๆก็เหมือนกันถ้าเราอยากมีจิตใจที่ดีแล้วก็มาอบรม
ๆ เออ
แบบนี้บ่อยๆ
บ่อยๆใช่ไหมสาธุเก๋อะ
ได้ถ่ายความลบในตัวเราออก
ตั้งแต่เช้ากับตอนตอนเรียนนาฏยามกับการตอนเช้าอะมันแตกต่างกันไหม
ก็คล้ายๆกันค่ะ เพราะว่าถ่ายด้านลบออก
ด้านลบออกหมดเลยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ดีไหม
ดี
ถ้าไม่ได้มานี่เสียใจไหม
เหมือนมันติด
เสียดาย
ใช่ค่ะ เพราะว่าลูกขาดการภาวนาด้วย
เออ
ถ้าลูกไม่ได้มาลูกก็ไม่ได้ถ่ายด้านลบออก
เออใช่ไหมวันนี้ได้มากนะแม่ว่ามันมันเป็นอีกด้านหนึ่งนะที่มันเกาะอยู่ตามขาตาม
ใช่ ใช่ ใช่
ซอกตามอะไรของเรามันออกหมดเลยเนาะจริงไหมออกไหมออกนะ
ก็เรียนตั้งแต่เช้าตอนเช้าก็คือจะเป็นเหมือนเราปลดปล่อยพลังแบบพลังจักระในตัวเราพลังด้านลบในตัวเรา
เออ
แต่ช่วงบ่ายจนถึงตอนเย็นตอนนี้ก็คือเหมือนปลดพลังเต็มที่เลยค่ะพลังด้านลบออกจริงๆค่ะคุ้มมากค่ะวันนี้
อืม เออสาธุอาทุตาเช้ากับ
ค่ะ
ช่วง
เรียนรำต่างกันไหม
ช่วงเช้าลูกลูกเอ่อได้ได้หลักการปฏิบัติที่บ้านกับที่นี่ค่ะว่า
อืม
อ่าเวลาเราปฏิบัติที่บ้านเราจะให้ทราบว่าเหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นนะคะ
เออ
จะมันจะทำให้มันดีได้ได้ยังไง
เออ
อย่างลูกเป็นเงาหัวลูกก็จะ
เออ
ทราบได้ธรรมดาว่าลูกควรจะปฏิบัติ
แบบนี้
เออ
เจ้าหัว
เออ เข้าใจมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรที่เรียกว่าหลักหลักธรรมการปฏิบัติที่ลึกขึ้นทำไมพระมานาถึงต้องให้มีการอบรมมาตลอดเนี่ย เข้าใจยัง ถ้าเราไม่เข้าคอร์สอบรมเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลย เราก็เป็นเหมือนผู้ศรัทธาทั่วไป จริงไหมมันจะต่างกันนะ ลูกเข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นเราแม่ไม่ได้บังคับใครไง คนที่มาก็คือการใส่ใจแล้วก็การพัฒนาตัวเอง แม่แม่ให้นะ แม่ไม่ได้เรียกค่าคอร์สไม่มีไม่มีค่าอบรมอะไรเลยนะ เข้าใจไหมนะ มันอยู่ที่ใครจะรับ
ใช่
นะ
เราจะรับได้มากได้น้อย
เออ นะอะลูกละเช้ากับบ่าย
เช้าก็คือ
ต่างกัน
ต่างกันเจ้าค่ะเราเช้าตอนเช้าเราได้ถ่ายถ่ายพลังด้านลบออกไป
เออได้ทำสมาธิ
เราได้นั่งสมาธิได้ทำอะไรดีกว่าอยู่บ้านถ้าอยู่บ้านเราทำมั่งไม่ทำมั่ง
เออ
แล้วก็ว่าเราทีนี้เรารับรู้แล้วว่าเราจะต้องทำไงเวลานั่งสมาธิ
วันนี้เราได้ความรู้ไหม
ได้ความรู้เจ้าค่ะ
เออ
แล้วพอตกถึงบ่ายได้เรียนนาฏเวลาก็ได้ได้พลังงานทำให้ร่างเลือดลมของร่างกายมันหมุนเวียนสูบฉีดเจ้าค่ะทำให้รู้สึกมันโล่งมันเจ้าค่ะ
เออ มีพลัง
มีพลัง
แล้วก็มีอายุยืนยาวด้วย
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมวันนี้เท่ากับเราได้การได้เหมือนวัคซีนหรือว่าการที่เรารักษาสุขภาพเราเพิ่มขึ้นนะเหมือนต่ออายุเราให้มากขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะมันเหมือนจะกินแต่มันมันร่างกายมันสดชื่น
มันสดชื่นอะ เหนื่อยแป๊บเดียวเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วรู้สึกพออันนี้มันรู้สึกโล่งใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อะเป็นไง
ได้ชัดเจนก็คือความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับการถ่ายพลังออกที่ด้านในค่ะแล้วก็เรารู้ว่าเราติดอะไรแล้วก็เราก็แก้ไขตรงนั้นแล้วอย่างที่ที่ลูกที่ลูกอยากรู้มากสุดก็คือการรับญาณสารญาณของญาณทิพย์ที่แท้จริงค่ะคือญาณองค์องค์ในที่แท้จริงอะค่ะ
ตอนเช้านะเออ อืมอืม
ว่าท่านสื่อมาจิตของเราเนี่ยมันมาจากตรงส่วนไหนที่สำคัญตรงเนี้ยค่ะ
เออ อืม
ทำให้เรามองเห็นกรรมแต่ละคนแต่ละคนเราสามารถช่วยเขาได้โดยที่เราไม่ได้มโนไปเองค่ะ
ไม่ต้องลงองค์ด้วย
ค่ะ
ก็คือต้องปฏิบัติต้องเคลียร์ตรงนี้ให้สว่างนะ
ค่ะ ก็มีจิตปฏิบัติมากขึ้นจ้ะค่ะค่ะก็เข้าใจชัดเจนมากขึ้นจ้ะ
ถ้ามันติดอยู่ เราก็มีมีมารแทรกมีอกุศลแทรก
จ้ะค่ะ ค่ะ
มันก็กลายเป็นผิดเพี้ยนอะ
ค่ะ
เพี้ยนได้อะนะอะลูกล่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้ายันมืดต่างกันไหม
ตอน ต่างค่ะ
ต่างกันยังไง
ตอนที่ไล่จักระ
เออ
คือลูกได้ได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ลูกยังมีติดอยู่ก็คือลูกได้รู้แล้วลูกต้องไป
ติดเออ ต้องไปเคลียร์
เคลียร์เจ้าค่ะ
ต้องไปชำระล้าง
เจ้าค่ะ
ต้องทำความสะอาดตรงนั้นก่อน
เจ้าค่ะ
ต้องไล่พลังลบออกไปก่อน
เจ้าค่ะ
แล้วพลังจุดตรงนั้นมันจะไม่ได้ไม่สะดุดใช่ไหมอ่า ได้รู้แล้ว แล้วตอนบ่าย
ตอนบ่ายก็เรียน
ลำ
สบายค่ะ แล้วก็หลังลูกก็เบา
เบาเลยเนาะ
เบาปวดค่ะ
เออ สาธุลูก อะปอง
อ๋อลูกตอนเช้าก็เหมือนเรา มันเหมือนเป็นข้อเขียนนะคะเหมือนเราเรียน เรียนเรียนอักษรก่อนบางทีคำสอนบางคำเราไม่รู้อะค่ะ
อะ
เราก็ได้รู้จักคำตอบที่พระมารดาให้ได้ตอบ
เออ ที่เราสงสัยอยู่ในใจ
ใช่
มันได้คลายข้อสงสัย ใช่ไหมลูก
ค่ะ บางบางบางคำตอบก็บางทีลูกก็ไม่เข้าใจก็ได้ฟังพระมารดาได้เรียนแต่ที่ทำ
บางบางสิ่งบางอย่างเราไม่เข้าใจ
ใช่
บางทีเราเข้าใจไม่ถูก ไม่ชัดเจนอะก็จะกระจ่างขึ้นใช่ไหมแล้วรำล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ส่วนพอรำเหมือนเราปฏิบัติมาค่ะทำมา
เออ
เหมือนเราออกลูกค่ะออกกำลังกาย
เออ ดีไหมสดชื่นไหมดูสาวขึ้นไหม <laughs> ดูสาวขึ้นไหมรู้สึกว่าเรามี
ใช่ค่ะไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยค่ะ
แบบว่า เอ อ มีกำลังวังชามากขึ้นนะอาสาธุตาย
สำหรับลูกนะเจ้าคะช่วงเช้า ลูกรู้สึกว่าได้ได้รับปัญญาธรรมที่เพิ่มมากขึ้น และได้ถ่ายพลังงานลบออก
อืม
ช่วงระยะเวลาที่ห่างจากเทวาลัยไปเจ้าค่ะ มันทำให้เรามีสภาวะที่ว่ามีจิตมารเข้ามาแทรก
อืม
พอมาที่นี่ได้มาถ่ายพลังงานที่เป็นพลังลบออกไป มันทำให้ร่างกายเหมือนได้ชาร์จแบตได้กระตุ้นพลังมากขึ้นเจ้าค่ะ
อืม อืม
พอช่วงบ่ายมาเรียนนาฏยม ก็เหมือนทำให้ร่างกาย
นาตาลีลา
เจ้าค่ะ นาฏลีลาทำให้ร่างกายเหมือนได้รับความกระปรี้กระเปร่าทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และมีพลังงานที่สูบฉีดมากขึ้นเจ้าค่ะทำให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
ได้รับพลังมากขึ้นเจ้าค่ะ
วันนี้รู้สึกว่ามีกำลังมากขึ้นไหม
เจ้าค่ะ
และมีความสุข
มีความสุขมากเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มันมันจะทำให้
เข้มแข็ง
ทำให้ชีวิตเราอะเนี่ยพลังตรงเนี้ย มันจะผลักดันให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าแล้วก็มีความสำเร็จได้ไหม
เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
จริงไหม
เพราะมันเหมือนเป็นความเข้มแข็ง
ใช่ไหมลูก พลังงานตรงนี้ ช่วยเราช่วยเราไหมช่วยความสุขความสำเร็จได้ไหมลูกว่าไหมช่วยไหม
ช่วยเจ้าค่ะ
เออ อันนี้ไม่มีขายที่ไหนนะนะ
ได้มาบำบัดจิตตัวเองเจ้าค่ะ
นะอะตาย
ค่ะวันนี้ที่ได้มาเรียนช่วงเช้าก็ได้ได้เรียนพลังจักระได้ชัดเจนและได้เข้าใจในจุดที่ตัวเองติดขัดว่า
อืม อืม
จากที่สงสัยว่าเป็นอะไรทำไมข้ามไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยพลังจิตตรงนี้แล้วก็ได้ทำปัญญาแล้วเหมือนได้มาตอกย้ำที่พระมารดาให้ทำคำถามเป็นข้อสอบก็ได้เหมือนได้วัดวัดตัวเองว่าเราเข้าใจถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าลูกเข้าใจถูกต้องไหม
เออ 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 อืม
ก็ได้ชัดเจนและกระจ่างมากขึ้น
ใช่ไหม
ในในในแต่ละครั้งที่พระมารดาเปิดอบรม
อืม
จะไม่เหมือนกัน
อืม
ได้ได้รับคำปัญญามากขึ้นในแต่ละครั้งใครที่ไม่มา
พลาดแล้วค่ะ บอกเลย
นะก็คือว่าเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนว่าการที่เรามาเนี่ยเราได้อะไรนะ การได้ความรู้ แล้วก็ได้ทำปัญญา แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเอาไปใช้ มันไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้ในสิ่งที่เราได้ แต่เราสามารถที่จะส่งต่อได้ แม่ก็ขอให้ทุกคนที่ได้รับองค์ธรรม แล้วก็ทำความรู้ แล้วก็ลีลาธรรม ลีลาในการที่เรียกว่าถ่ายพลังงานต่างๆนะ เอาไปใช้ แล้วก็ไปส่งต่อให้กับคนใกล้ชิด ให้ลูก ให้กัลยาณมิตร ที่เราพอที่จะแบบว่าเออช่วยบอกเขาได้นะ ใช่ไหมว่าท่านี้นะลองทำอย่างนี้ดูนะ เดี๋ยวก็หายนะ ดัดอย่างเงี้ยใช่ปะจากการปวดตรงนี้อยู่มันก็ได้นะใช่ไหมจากการที่เรามาเรียนตรงนี้ใช่ไหมลูกนะ ก็สาธุทุกคนนะ สาธุลูกสาธุ